กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วนะครับ NAN นะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมหกสี่นะครับ สรุปล่างนะครับ NAN นะครับ งวดนี้นะครับ NAN ให้มานะครับ ท่านผู้ชม หลักหน่วยนะครับ ให้หลัก สี่ หลัก ห้า หลัก หก หลัก เจ็ด หลัก แปด ตัดนะครับ ตัดให้หลัก หก หลัก แปด นะครับ จับคู่นะครับ หลัก ศูนย์ หลัก หนึ่ง หลัก สอง หลัก สาม หลัก สี่ นะครับ เจาะล่างตรงๆนะครับ ท่านผู้ชม ศูนย์หก ศูนย์แปด สามหก สามแปด สี่หก สี่แปด นะครับ เลขกันนะครับ หกแปด เก้าแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ NAN นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับ วิเคราะห์และสนับสนุนหวยบนดินนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ หวยซองขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ ขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมหกสี่ นะครับ บนนะครับให้หลัก สอง หลัก แปด เด่นให้หลัก สอง นะครับ เด่น สอง วิ่ง สอง ลูด สอง นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ สอง งวดนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม สองสี่ สองหก สองเก้า สองสี่ สองหก สองเก้า นะครับ สามตัวเต็งโต๊ดนะครับ หนึ่งสองเก้า เจ็ดสองสี่ หนึ่งสองเก้า เจ็ดสองสี่ นะครับ ล่างนะครับให้หลักศูนย์หลักห้านะครับ เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองขวัญใจนักเสี่ยงนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมหกสี่ นะครับ ทอสุริยะนะครับ ทอสุริยะนะครับ วิ่งบนนะครับไปหลักสามนะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับ ชอบสามงวดนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม สามห้าหนึ่ง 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 นะครับ ล่างวิ่งนะครับให้หลักหกนะครับ ชอบหกวันนี้จัดเลยนะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ หกหนึ่ง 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ทอสุริยะนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ กราบสวัสดีครับ